อ่ะมาแล้วท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยอง เดี๋ยวเราจะหมุนไปก่อนสัก bet ห้าสิบ สามสิบกันอ่ะ นะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ scatter สองตัวแล้วได้เล่นฟรีนะครับผมอ่ะเมื่อวานนี้นะครับ เออจริงๆมันไม่ใช่เข้า scatter สองตัวแล้วเล่นฟรีมันคือการซื้อฟรีแล้ว scatter ลงแค่สองตัวแล้วเข้าฟรีนะครับผมอ่ะเป้าหมายมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปนะครับผมก็ คือยังไงมันก็การันตีเข้าฟรีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นการกดซื้อนะครับมันไม่ได้หมุนแล้วเข้าฟรีแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ดูนะครับซื้อแล้วผมก็หันหน้าไปทำอะไรสักอย่างแหละแล้วมันก็เข้าฟรีไปผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับจนจนผมไปอ่าน ผมไปอ่านคอมเมนต์นะผมถึงรู้นะครับว่ามันมีการ scatter ลงสองตัว อ่าแต่ว่าปลายทางมันก็คือมันก็เข้าฟรีเหมือนเดิมนะครับผมก็ก็คือเราซื้อฟรีอ่ะอืมยังไงมันก็ต้องเข้าฟรีให้เราแต่ถ้าเราซื้อฟรีแล้วมันไม่เข้าฟรีอันนั้นแหละซวย นะครับอ่าแต่ว่าก็จะพูดถึงว่านะครับผมมัน bug ไหมมันก็น่าจะเป็นการ bug นะครับผมมันลงมาแค่สองตัวนะครับผมแล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจไปถามทางอ่า กับปอนแล้วนะครับผมกับซูเปอร์คัพนั่นเองนะครับก็ เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นการเล่นผิดปกตินะจะให้ผมถอนตัดจะตัดส่วนที่มันเข้าฟรีแล้วแตกออกไปนะผมตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่เอ๊ะมันผิดที่เราหรือเปล่านะครับผม นะ ผมก็เลยแย้งกลับไปว่าไม่นะคือ ผมแย้งกลับไปว่าผมคิดว่าอะไรวะผมประมาณว่าเออเนี่ยมันผมซื้อฟรีนะครับอันนี้ผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะผมซื้อฟรีนะครับเออคือยังไงผมก็ต้องเข้าฟรีอยู่แล้วนะครับผมเออจะหล่นลงมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวยังไงมันก็ควรที่จะต้องเข้าฟรีให้ผมอยู่แล้วเพราะว่าผมซื้อฟรีนะครับผมไม่ได้หมุนไปแบบเนี้ยแล้วมันปึ้งมาสองตัวแล้วเข้าฟรีอันนั้นแบบนั้นก็อาจจะน่าเห็นใจเอ่อทางบอลอยู่ทางซุปเปอร์คัพอยู่ว่าเออมันไม่ได้เข้าฟรีแต่ผมได้เล่นฟรีอ่ะมันก็น่าเห็นใจอยู่แต่ในกรณีของผมเมื่อวานเนี่ยคือผมกดซื้อนะครับผมกดซื้อแล้วมันลงสองตัว ผม ผมจะต้องไม่ได้เล่นฟรีเหรอ เพราะฉะนั้นเงินเงินที่ผมซื้อฟรีมันก็จะหายไปไม่ได้ผมต้องเล่นฟรีถูกต้องแล้วนะครับแล้วมันก็ดันแตกไง <laughs> แต่ถ้ามันไม่แตกผมอาจจะแย้งอยู่ เออ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับเออเขาเขาก็เลยไปคิดอยู่สักพักแล้วเขาบอกว่าเอองั้นก็ให้คุณหยองถอนออกเลยนะครับก็ถือว่ายกให้ผมเลยเพราะว่ามันก็จริงที่ว่า ผมซื้อฟรีไงมันก็ต้องได้เล่นฟรี <laughs> จะให้ผมไม่ได้เล่นฟรียังไงอ่ะบ้าป่ะถูกต้องไหมนะครับเพราะงั้นก็ก็เลย จบด้วยการ ได้อยู่ถอนออกไปเลยนะครับอ่ะเคลียร์ตรงนั้นประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมไม่เห็นนะครับผมเลยไม่ได้ทักท้วงไปในคลิปแล้วก็มันก็คือการบั๊กโดยบังเอิญจริงๆนะผมไม่รู้ตัวเลยนะครับผมแล้วก็ ยังไงอ่ะเออหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่ามันเป็นยังไงยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆคือผมไม่รู้จริงๆนะมันคือการบั๊กจริงๆครับ คือ คือต่อให้มันบั๊กแล้วผมผมเห็นตอนนั้นผมก็เอาไปลงให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเดิมนะครับผมก็จะพูดไปในคลิปนั่นแหละว่ามันบั๊กได้คอนเทนต์ <laughs> นะครับเออก็แค่นั้นนะผู้ชมมันก็คือการบั๊กนั่นแหละนะครับผมโอเคจบนะครับผมมา ไม่เอา bet ร้อยขอบั๊กอีกทีหนึ่งได้ไหมปึ้งสองตัวอุ้ยเหี้ยห้าตัวเลยทีนี้ไปครับซื้อฟรี จบเจ้าไม่เราหรือนะครับสำหรับเหตุการณ์นั้นนะครับจบไปแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมมาอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าหลายคนก็ เออผมเข้าใจนะครับว่ามาดูแล้วว่ามันเจออะไรเขาก็เฮ้ยหยองทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมคือผมอยากผมอยากจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่ามันบั๊กอันนี้จากใจเลยนะคือมันบั๊กของมันไปเองแล้วผมไม่รู้เรื่องเลย นะครับผมเอ่ออย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมซื้อฟรีปุ๊บผมก็ต้องได้เล่นฟรีอยู่ต้องได้เล่นฟรีอยู่แล้วแล้วผมก็ คือจังหวะนั้นผมไม่ได้มองไงผมหันหน้าไปดูอย่างอื่นแล้วมันเข้าฟรีผมก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามัน scatter สองตัวนั่นเองนะครับประมาณนั้น make sense ไหมที่ผมพูดมา โป๊ะตามนั้นเลยโป๊ะเชะตามนั้นแหละคือผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่ได้มองนะครับถึงต่อให้ผมมอง เดี๋ยวนะอันนี้เราซื้อ ห้าพัน ใช่ไหม ได้แปดร้อยไอ้เหี้ยอ่ะถึงต่อให้ผมมองผมก็ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คือมันบั๊กแล้วก็ผมก็น่าจะผมก็ต้องผมเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นหนึ่งคอนเทนต์แหละเหี้ยซวยมาแล้ว ได้สี่พัน แปดแปดสิบก็แล้วกันเทหมดหน้าตักไปเลยวันนี้มาซื้อฟรีให้ดูโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ เอ่อ อ่ะตามนั้นนะครับหวังว่าจะเข้าหวังว่าจะน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมอ่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับผมโอ้ย เล่นมาเล่นมานานเหตุการณ์บงบงบักบักเนี่ย ก็เจอมาครั้งสองครั้งสามครั้งนี่แหละนะครับก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เยอะนะเทียบเราเล่นแม่งวันละหลายเติมเจอบั๊กไปแค่ไม่กี่ครั้งหรอกครับในชีวิตที่เล่นสล็อตมานะครั้งสองครั้งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดสองสามครั้งนะครับแต่ไอ้หน้าไอ้ที่เจอบ่อยก็คือหน้าซับอะไรอย่างนี้นะเออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับ โอ้ยมาดูเกมกันดีกว่าท่านผู้ชมนะครับ ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะหมดสปอนกับซูเปอร์คัพกับซูโม่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะตอนนี้สปอนหลักเราคือเมกานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีสปอนใหม่ไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับขออยู่แค่เมกาก่อนมันหลายสปอนแล้วมัน มันเหนื่อยเนาะ เออพอมีหลายสปอนแล้วมันก็เหนื่อยนะครับอ่ะผมจะซื้อเทหมดหน้าตักเลยท่านผู้ชม ไปโอ้ไม่แตกเลยครับ เสียเงินหมื่นทิ้งอีกไอ้เหี้ย ก็นึกว่าจะแตก แม่นึกว่าจะลง scatter ตัวเดียววันนี้แล้วก็แตก อืม ถ้าไม่มาแล้วผมก็จะไปแล้วแล้วกันนะผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาตรงนี้ด้วยนะครับ ซื้อฟรีโอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซื้อใหม่ในซื้อไปเรื่อยดีกว่านะครับ เออโอ้โหดูสภาพมันดิ แม่มันดิ หรือว่ามัน แม่ล็อกคืนปะเนี่ยแม่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออปรากฏว่าแม่ง ล็อกเอาคืนป่ะ หมดเลยซื้อฟรีไม่แตกสักไม้แล้วเล่นไม้ใหญ่ด้วยนะ โอ้ จบ นะครับไปทุกคนนะครับตามนั้นเนาะหวังว่าจะน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมอธิบายไปแล้วแต่ว่าขออภัยด้วยที่ไม่ได้ออกมาอธิบายตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเออ ก็นี่แหละนะครับรอคุยกับสปอนไม่ใช่อะไรนะครับเออก็คุยกันเคลียร์กันคลิปเช้าที่ผมไม่ได้พูดถึงคือผมยังยังคุยกับสปอนไม่จบนะครับว่ามันยังไงเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้ก็สรุปแล้วมันคือบั๊กหน้าเกมไม่ลงนั่นเฉยๆนะครับแต่ฟรีเกมได้เล่นอยู่ นะครับผมแล้วก็ถ้ามองตัดว่าไอ้มันลง scatter สองตัวออกไปคือยังไงไม้นั้นเราก็ต้องได้เล่นฟรีอยู่ดีนะครับผมก็สปอนก็เลยตัดจบด้วยกันว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกก็ยังไงก็ได้เล่นฟรีอยู่ดีแล้วเข้าไปก็ได้เล่นฟรีเกม bet bet ร้อยใช่ไหมเมื่อวานแล้วก็จบนะด้วยการแตกนะครับแล้วผมก็ถอนออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายซูเปอร์คัพ เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวถ้ามีปอนใหม่เราจะเปิดตัวเราจะเราจะไม่ได้แจ้งแล้วนะครับเพราะว่าผมจะไม่พูดอะไรกับในในคลิปแล้วนะครับก็ถ้าเห็นก็แสดงว่าใช่นะผมจะไม่รับสปอนเยอะแล้วท่านผู้ชมมันเหนื่อยนะครับเอาแค่ตัวสองตัวก็พอแล้วสามมันเยอะไปนะครับผมตามนั้นนะผู้ชมนะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ